คุณผู้ชมครับสำหรับวันนี้เรามีอีกหนึ่งธุรกิจรายใหญ่ครับเกี่ยวกับการทำกะหรี่พับมาเป็นเวลายาวนานกว่า 23 ปี นั่นก็คือบริษัทสยามปิ่นนาคเคอรี่พับจำกัดนั่นเองครับ ซึ่งบริษัทนี้นะครับไม่เพียงแต่ผลิตกะหรี่พับเพียงอย่างเดียว แต่ยังมีอีกหลากหลายผลิตภัณฑ์ครับที่เป็นของฝากที่ขึ้นชื่อของจังหวัดนครราชสีมาอีกด้วย ไม่ว่าจะเป็นกุนเชียง แหนม หมูยอ คุกกี้ และพายต่างๆครับภายใต้แบรนด์เจ๊อ้วน และด้วยการที่บริษัทนะครับมีการพัฒนาขีดความสามารถด้านนวัตกรรมในการผลิตอย่างต่อเนื่อง จึงมีการผลิตกะหรี่พับแกงเขียวหวาน ที่ทำร่วมกับทางสถาบันอาหารกระทรวงอุตสาหกรรม ในโครงการครัวไทยสู่ครัวโลก โดยรายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้นนะครับ เราไปฟังคุณสุภาพรปิ่นนาคผู้ช่วยผู้จัดการฝ่ายการตลาดทายาทรุ่นที่ 2 พูดถึงรายละเอียดด้านนี้กันเลยครับ
สินค้าในแบรนด์ของเจ๊อ้วนนะคะ ขึ้นอยู่ในบริษัทสยามปินนาเคอรี่พาร์ฟนะคะ โดยเจ๊อ้วนเองเนี่ยเริ่มกิจการมาตั้งแต่ปี 2530 นะคะ โดยผู้ประกอบการคือคุณแม่นะคะ นางชำเรืองปิ่นนาค แล้วก็คุณสุรวิทย์ปิ่นนาคเป็นคุณพ่อนะคะ ก็เริ่มกิจการมาเล็กๆนะคะ จนเรามาเปิดบริษัทสยามปิ่นนาคเคอรี่พาร์ฟเนี่ยเมื่อปี 2547 จนณปัจจุบันนี้เนี่ยบริษัทก็มีความหลากหลายในเรื่องของผลิตภัณฑ์นะคะ สินค้าที่เราผลิตเองนะคะ ก็คือมีกะหรี่ปั๊บ กุนเชียงหมู กุนเชียงปลานะคะ เนื้อสวรรค์ที่ทำจากเนื้อโคนะคะ แล้วก็มีเป็นเนื้อเค็มแช่น้ำปลานะคะ มีหมูสวรรค์นะคะ พายไส้ต่างๆ ได้แก่พายสับปะรด พายสตรอเบอรี่ พายส้ม พายองุ่น คุกกี้ที่เราทำก็จะเป็นพวกคุกกี้สิงคโปร์ คุกกี้ที่ เนื้อจะค่อนข้างกรอบ สินค้าชนิดใหม่ของเรานะคะ ที่เราทำร่วมกับสถาบันอาหารนะคะ ก็คือเป็นนวัตกรรมรุ่นใหม่ของเราเลยนะคะ คือกะหรี่ปั๊บแกงเขียวหวานนะคะกะหรี่ปั๊บแกงเขียวหวานเนี่ยในชื่อทางการค้าที่เราใช้อยู่นะคะ ก็คือเคอรี่พับแกงเขียวหวานนะคะ สินค้าชนิดนี้เนี่ยเราได้ทำร่วมกับสถาบันอาหาร โดยที่พัฒนาตามความต้องการของลูกค้ามากขึ้นนะคะ โดยลูกค้าสมัยใหม่เนี่ยนิยมที่จะรักสุขภาพมากขึ้นนะคะ ต้องการอะไรที่เป็นสมุนไพรนะคะ เราก็เลย ทำนวัตกรรมสินค้าชนิดนี้ขึ้นมานะคะ เพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้าในเรื่องของไร้มันนะคะ ทานแล้วไม่อ้วนนะคะ ทานแล้วมีสุขภาพดีนะคะ ก็เลย ผลิตเคอรี่พับแกงเขียวหวาน ซึ่งพัฒนามาจากกะหรี่ปั๊บของเรานั่นเอง นะคะ โดยทางบริษัทสยามปิ่นนาคเคอรี่พับนะคะ ได้ทำนวัตกรรมชิ้นนี้นะคะ ร่วมกับทางสถาบันอาหารนะคะ ของกระทรวงอุตสาหกรรมค่ะ และได้รับการสนับสนุนอย่างดียิ่งค่ะ สำหรับโครงการครัวไทยสู่ครัวโลกนี้นะคะ ก็เป็นโครงการที่ประทับใจมากนะคะ เพราะว่า ตัววิทยากรเองตัวบุคลากรที่ลงมานะคะ นับตั้งแต่เริ่มต้นนี่ก็ถือว่า take care เราดีมากนะคะ นับตั้งแต่เริ่มโครงการเนี่ย ประเมินจากเอกสารก่อนนะคะ พอเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาประเมินโครงการเรา มาประเมินสถานประกอบการพร้อมกับตัวเจ้าหน้าที่ของสถาบันอาหารเองเนี่ยก็เข้ามาแล้วก็ให้คำที่ปรึกษาเราเพราะจริงๆเพิ่งสมัครไปหลายโครงการนะคะ ก็มองว่าเอ้ยเราน่าจะเหมาะสมกับโครงการนี้มากที่สุด เพราะว่าสินค้าเราเป็นวัฒนธรรมท้องถิ่นด้วยนะคะ แล้วก็เป็นฟู้ด ในส่วนนี้เนี่ยหลังจากที่เข้ามาในโครงการมีการประเมินต่างๆเรียบร้อยแล้วนะคะ ที่ปรึกษาลงมาเยอะมาก นะคะลงมาทั้งหมดประมาณ6ท่านด้วยกันนะคะในทั้งหมด6 job 6 วัตถุประสงค์นะคะก็ทุกคนก็พยายามทำให้ตรงตามวัตถุประสงค์ของแต่ละ คนไปนะคะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Marketing Packaging การทำ R&D นะคะการทำผังโรงงานหรือแม้แต่ในเรื่องของการพัฒนา ต่างๆของเรานะคะหรือในเรื่องของการพัฒนาเรื่องระบบ HACCP นะคะก็เลยทำให้โรงงานเรามีการเปลี่ยนแปลงมากขึ้นนะคะในเรื่องของการทำมาตรฐานให้สูงขึ้นนะคะพร้อมกับการสร้างนวัตกรรมผลิตภัณฑ์ใหม่เพื่อที่จะเพิ่มช่องทางทางการตลาดของเรานะคะให้สอดคล้องกับความต้องการของผู้บริโภคมากขึ้นด้วยนะคะ ถ้าจะให้ฝากถึงผู้ประกอบการท่านอื่นนะคะที่ผลิตอาหารเหมือนผึ้งนะคะไม่ว่าจะเป็นในแนวเดียวกันหรือต่างลายด้วยกันอาจจะผลิตชนิดอื่นก็ตามนะคะ ถามว่า จะแนะนำว่าถ้าจะเข้าไปในสถาบันอาหารเนี่ยตอนนี้เรามีเว็บไซต์เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าทุกคนเข้าไปในเว็บไซต์แล้วก็เปิดไปดูรายละเอียดทุกคนก็จะมีโอกาสที่จะได้รับ สิ่งดีๆกลับมาเหมือนผึ้งเหมือนกันนะคะแล้วก็คาดหวังว่าไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการทำแลบนะคะสถาบันอาหารก็มีคุณภาพมีคุณภาพสูงในเรื่องของการทำแลบอยู่แล้วนะคะการสอบเทียบเครื่องมือวัดต่างๆนะคะพร้อมกับโครงการต่างๆที่สถาบันอาหารได้ support มาเพราะจริงๆเพิ่งไม่ได้ร่วมโครงการนี้เป็นโครงการแรกมีโครงการในเรื่องของการพัฒนาเรื่องของการทำจัดการระบบต่างๆเพิ่งก็ฝากบอกผู้ประกอบการว่าโครงการนี้ดีมากๆเลยเพราะมันทำให้เราสามารถผลิตสินค้ามาได้จริงๆ ถ้าไม่งั้นเนี่ยโครงการอื่นๆอาจจะมองดูแล้วมันจะเป็น ระบบการจัดการซะมากกว่าแต่ว่าอันนี้ผู้ประกอบการจะชอบตรงที่ว่า มันมีสินค้ามาให้เราเห็นจริงๆว่าเอ้ยเรามีผลลัพธ์นะคะตรงนี้เนี่ยก็คือฝากผู้ประกอบการว่าถ้าเข้ามาในสถาบันอาหารแล้วรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนคุณจะได้อย่างที่คุณอยากได้ มีความตอบรับที่ดีแน่นอนแล้วก็เจ้าหน้าที่ทุกคนก็ดูแลเป็นอย่างดี นะคะก็ รับรองว่าทุกคนจะได้ประสบการณ์ที่ดีกลับไปพร้อมกับได้สิ่งดีๆกลับไปแน่นอนให้ตรงตามวัตถุประสงค์ของทุกๆท่านนะคะ
และด้วยการที่บริษัทสยามปินนาเคอรี่พับจำกัดนะครับมีการใส่ใจและดูแลกระบวนการผลิตให้ได้มาตรฐานในทุกขั้นตอน จึงทำให้ผลิตภัณฑ์ต่างๆ ภายใต้แบรนด์เจ๊อ้วนจึงเป็นที่นิยมในการเป็นร้านขายของฝากของจังหวัดนครราชสีมาอันดับต้นๆของจังหวัดเลยทีเดียวครับสำหรับผู้ประกอบการท่านใดที่สนใจนะครับหรือต้องการสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม สามารถโทรไปได้ที่เบอร์ 02 886 8088 หรือทาง www.nfi.or.th นะครับ